เจาะ
แต่ขอนซุงก็ยังมี โอกาสนิดนึงต้องให้คูโบต้าชนะต้นไผ่จะมี3คะแนนจับสลัก3เก้าเอา1สำหรับทีมขอนซุงนะ ขอนซุงต้องมาเชียร์คูโบต้าให้ชนะกอไผ่
ลองกลับ
จะมี3คะแนนเท่ากัน3ทีมเอาทีมนึงโอ้โหมีลุ้นมีลุ้นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นยังอยู่นะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะต้องรอดูผล หนุ่มโคโบต้าครับคูโบต้ากับกอไผ่
หมายมาในสนามเลยครับ <laughs> อยากมาแจมด้วย ครับเริ่มแล้วครับ
วันที่3ครับหนุ่มโคโบต้ากับกอไผ่วันที่3มาดูครับ ถ้าหนุ่มโคโบต้าชนะขอนซุงจับสลาก3 <laughs> เก้า
แม่กินอิชิตันเนี่ยจะลุ้นทองเลยไง
วันนี้วันแรก
วันแรกเสียตันจัดหนัก iPhone 5 เป็นพันมั้งรถกับเครื่อง
แม่เสียดายขอนซุงนำก่อนแล้วนะยิงนำก่อนได้เปรียบ3หน4หนไม่ได้
บอกเงินเมียมาเสียตันเนี่ย เมียใจดีอะ ครับ
ปิดแมตช์ไม่ได้ครับ
สุรชาติสาลีพิมพ์อะครับโอ้เกือบ
โอ้ลูกนี้เอาครับปาตอนกับน้องกลับปาตอนเสื้อแดง
หมันไส้คนผัด
น้องกลับเสื้อเหลือง
หมั่นไส้ผมว่ะครับ เจาจอครับ
มาจากหมายเลข8ครับ
เจาครับเจา
อิรันยอกร
นี่ครับ ดูลีลาครับเจา
ไม่ไปไหนครับไหลตามหลังไป
นะครับเบอร์10ครับ ครับ สุรชาติหรือเปล่าครับยิง
ดูนี้ ไอ้ลูก
มา
โอ้ยหมายเลข7เกือบไปเกือบได้รางวัล
ผู้เล่นเพิ่ม2คนไง
หมายเลข7ล่วงรางวัล
หมา หมายไม่ไปไหนเลย
ก็ยัง 0-0 เอกอัดสักทีสุนัข2ตัวเนี่ยบอลอัดสักปัก
บอกอยากอัดหมาครับ
อยู่ในสนาม
แจมด้วยครับหมาอ้าว อยู่ที่น้องกลับครับ
เปิดมาปาตอนเข้าไปเก้าไปได้ไหม
น้องกลับเบอร์ 9 ได้ครับ เอาเสียครับ
ยังได้ครับไม่ได้จอกร
เจ้าจอเองได้ครับ
อิรันไหลไป คู่นี้ใครชนะเข้ารอบครับใครชนะเข้ารอบ
แตก
ผู้แพ้
ครับ
ต้องร้องเพลงแสงสุริรุ่งโรจน์
เบอร์ 10ครับ อ้าวฟาวครับ
ลูกนี้ฟาวครับ
เจ้าจอครับ
ปาทอนไปฟาวน้องกลับ
โดนฟาว
จะได้เตะฟรีคิกขึ้นไป คู่นี้ผู้ชนะเข้ารอบทันที ไม่มีไปจับสลากก็ไปแล้ว พอสายนี้มีริมยมปาทอนกอโอหนองกลับกอโอนี่ได้6 แต้มไปแล้วครับ เข้ารอบไปแล้ว ไม่มีไปแย่งกัน
ยิง ตาม
ตรงนี้
เกือบ
พอสายนี้ริมยมแจกไปแล้ว
อ้าว ฟาวครับ
ตรงนี้ฟาวครับ
ฟาว
ปาทอน
ดูเบอร์10 นึกถึงนักเตะ
จะได้ ฟรีคิกขึ้นไปน้องตา
ทีมเพื่อนตำรวจอะ
ไอ้หนุ่มผมยาว
สุรชาติอะ สุรชาติสาลีพิมพ์อะนักเตะอินซีเพื่อนตำรวจ
เปิดยาวไปหน้าประตู
คลายมากเลย
นิรันยอกรนิรันไหลมา ทางไหนหมายเลขสี่
โอ้วนครับ
คลึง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 ไปแล้วก็ปาดตอนคลึงคลึงไปทีนึงมาได้หนุ่มผมยาวครับมา
มาครับมาครับโอ้ยโดนลุมครับ 2-1 ไปได้เอาครับ สุรชาติครับตรงเรียวสุรชาติสาลีพิมพ์ครับ อ้าวเกือบแล้ว
ไม่ถึง หนุ่มผมยาวนี่ สุรศักดิ์สุจิตธรรม
ต่อจอครับวนครับ
อิรันยอกรต่อมามาทางหมายเลขสี่ครับสดคำเพชร
มาครับเจ้าเก่ง
สดให้กับสุรศักดิ์ไปลูก
อ้าวชนฟาวครับ
มา เปล่าโอ้ย
ฟาว
หนองกลับจะได้เตะฟรีคิกมา
ครั้งนี้พลาดไม่ได้ครับ
กรรมการสันสมหมาย บางนกวินฉันซื้อมาจากฮ่องกง 1,500 บาท
โอ้
เป่าดี
ฮ่องกงเลยครับ
แต่ห้ามไปเป่าที่บ้านนะ
จากจีนแดงเปล่า สุรชาติหรือเปล่าครับ ยิงโอ้ย เข้าไปแล้วครับ
เข้าไปเลยครับ
หลอกยิงครับ
ลูกอะไรมันทะลุตะข่ายไปเลยแล้วเนี่ย
ตะข่ายขาดครับ
โอ้โห ทะลุไปเลยครับ
สวยงามจริงๆ
1-0จากอดีตของหมายเลข8นิรันยอกร
จะจอครับ
เอาสกอร์ใส่ด้วย 1-0 หนองกลับนำไปแล้วโอ้โหยิงทะลุตะข่ายทั้งปุ๊บเลยเนาะ
ตรงตะข่ายจนขาดเลย
น้องแต่ระวังนะขอหักมาอยู่ด้านหลังนะ สาวบ้านแท้
โอ้ พี่แกกล้ามากเลย
โอ้ ยหนองกลับซัดมันเต็มข้อโอ้ยลูก ตะข่ายลุกเลย
ซัดประตูตะข่ายขาด
จากอาชีพคนนี้รำยอกร
ก็เหมือนในที่ในสนามแมนยูไง
ฮะ
ดาราจะโทเราจะนับรอบสองนะครับ
เหมือนในสนามเมื่อก่อนในสนามฟุตบอล แมนยูไง
รับรอบสอง 16 ทีมสุดท้าย
มีข้างบนที่ขึ้นไปอย่างเงี้ยอันนั้นก็เขา
จับเขายิง รับไม่ได้
ติดใจ
ถ้ามันก่อสนามสุขอะ
เกือบไปเหมือนกัน
คนไปดูถึงยอดโดมอะมันจะมีสนามศุภชลาศัยอะ
1-0 ครับ
สัก10 กว่าปีก่อนเนี่ย
ปาดอนเปิดมาติดครับน้องกลับ
สมัยก่อนคนดูบอลเยอะมาก
ไปตุ่มผมยาวมาปาดอนจากกระทางไป น้องกลับจะได้ทุ่ม
คนดูก็เยอะเมื่อก่อนเนี่ยบอลไทยกำลังบูม สมัยซิโก้ปิยพงษ์เงี้ย
คู่นี้ใครชนะเข้ารอบครับ
แล้วก็มีไอ้ตรงสนามฟุตบอลใส่ไอ้ตรงที่มีแท่นอย่างเงี้ยขึ้นมา
อืม
ปีนขึ้นไปดูอยู่บน
นั่นแหละ
นั้นแหละ
นั่นแหละ เสียดายเทโรย้ายสนามไปแล้ว อยู่แถวมีนบุรีนู่นน่ะ ดีทำไมดูสนาม เทพหัสดินเนี่ยนั่งรถไฟฟ้าลงก็ถึงอ่ะ
วันนี้มันครับแต่ละคู่มีผลกันหมด
แม่งย้ายไปไกลอ่ะ ครับเจ้าต้อยโอ้โห
จัดเลยลุงเอ
เต็มคอครับ
ทางมายิงโดยเฉพาะนิรันดร์ยองบอลตอนนี้ไฟเผยหายไปแล้วหนุ่มสาว สาวดูดหายหมดไปแล้วไฟ นิรันดร์
จอครับ
อาจารย์สมศักดิ์เริ่มนั่งยิ้มแล้ว
ไกลครับ
นำ 1-0นี่นั่งยิ้ม อย่า 3-0นะเปลี่ยนนะ 3-0
ฟาว
อาจารย์สมศักดิ์เทพสุทิน
ท่านประธานและท่านประธานสุโขทัย FC
จะได้เตะจากประตูขึ้นมา
ได้ออกรายการแล้ววันนี้
หนองกลับคู่นี้ก็เป็นการตัดเชือกกันเข้าที่2ในสาย
พรุ่งนี้เจออุตรดิตถ์ไง
ช่องอะไร
อุตรดิตถ์
เอารอบครับใครชนะเข้ารอบ
ช่องอะไรออก
ไม่รู้ว่า SMM ถ่ายหรือเปล่านะ
คู่นี้ผู้แพ้ติดตาม
พี่เปิดเจอ
แม่เลยมันไปยังค่ะเสมอกันก็ไม่มีครับโดนจุดโทษอย่างคู่เมื่อกี้ถอนซุง
เคยเปิดเจอ SMM TV อ่ะดาวเทียมอ่ะ
ฝันสลายไปแล้วแต่ยังมีโอกาสนิดๆต้องให้คูโบต้าชนะ
มีแจกบัตรฟรีด้วยที่กรมไกรลาศ
จริงเหรอ บอลโลกน่าจะมีบ้างมั้ง
จะได้จับฉลากสามเส้า
ถ้าบอลโลกมีแจกบัตรฟรีพี่เอานะ
เปิดมาครับ
มันเป็นรถบรรทุกดินอะ
นั่นก็มันอีกแล้วคูโบต้ากับ
อ๋อ
แล้ว
กอไผ่มันอีกแล้ว
เขาไม่เอามาบรรทุกดินอะ
กอไผ่บอกแพ้ไม่ได้
เขามาแต่ง
ถ้าชนะเข้ารอบถ้าแพ้
โอ้
แล้วก็เดินแจกบัตรไง
ก็จับฉลากสามเส้าอีกที
โอ้โห
กรมไกรลาศเจนเนี้ย
โอ้โหกอไผ่ วันที่สามมาชมรับมันไปยังค่ะ
สมัย ถ้าฤดูกาลแล้วอ่ะ
ปลุกผีโคบต้าครับขอขอบคุณบ้านไร่
อีสานยูไนเต็ดอ่ะ ที่ไปจัดศรีสะเกษนะ ดูฟรีอ่ะ
ปลุกผีโคบต้าให้มาชนะกอไผ่แล้วจะได้จับฉลาก
ได้เสื้อฟรีด้วย ตอนนี้ศรีสะเกษเอาคืนละ มีปัญหากันอยู่อ่ะบอลไม่มีสเตทได้บอกก็ไม่รู้นะ
ได้ลุ้นแล้วได้ลุ้นแล้วคูโบต้า ต้องอยู่ที่กอไผ่
ศรีสะเกษ อีสานยูไนเต็ด
ก็ต้นไผ่
วันนี้วัวชน
ต้นไผ่มันจะเป็นกอง
วัวชน
ของจังหวัดแหละ
คนเดียวเดียวดายไม่ได้เหงา
สงขลากันตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นสงขลายูไนเต็ดแล้วเปลี่ยนชื่อไปแล้ว
เปิดมาเลย
ชื่อบอก
อ้าวปะโอ้นิดเดียวครับแม่
โอ้โหประตูนี่
ปฏิกิริยาไวมากครับ
ไอ้เลยมากินจับนิ้วนะ
ครับได้สวยกลับแล้วครับ
โอ้ยสกัดไม่ได้เรียบร้อยสามเหลี่ยมลองครับ
สิครับเอาแล้วครับ ได้ลุยต่อครับ โอ้โห
ไอ้หนุ่มผมยาวไปแล้วสุรศักดิ์สุทธิธรรมไปแล้วหนุ่มผมยาวโอ้โห
ค่อยๆไปครับ โอ้ยโดนสวนไปได้ครับ
สกัดมา
แท็กซี่อะไรอะ
มินิ
ทีนี้ใช่ไหมเท่าไหร่
วางมาครับหมายเลข4สดคำเพชร หมายไปนิรันยอกรผู้ทำประตูแรก
ผมมีกาแล็กซี่วาย
เปิดไม้ตกมา
เอายิงแม่
โอ้โห
เกือบไปแล้ว
ซับใจ
ใจจะ
แม่วันนี้นึกว่าลีลาจะมีซะแล้ว
จบวัน 11แล้วแหละ
เราเป็นช่วงเพลงช้าๆยืดเส้นครับยืดกล้ามเนื้อ
นี่ มีครับ ลูกนี้เท่าไหร่ก็ไม่รู้อะ เชี่ยแน่ไปอะ ลูกก็3,800พังไปแล้ว ไทยลีกอะ เตะไป 2-3 ครั้งปัง เขาด่าแกสปอร์ตโดนด่ายับเยินเลย บอกว่าทำไมเอาลูกบอล ขายราคาแพงเกินจริงอะ
แต่เป่าบอลคู่เมื่อกี้วิ่งเหงื่อออกอ่ะ คู่เมื่อกี้วิ่งเหงื่อออกอ่ะคู่อื่นไม่วิ่งเหงื่อไม่ออก
อ้าว รถถังชนสนัดเลย <laughs> ชนแล้วครับ
ลูกนี้
ปังปังปังชนกันเนี่ย เป็นการรถถังชนกันเลย
เอาครับ
จริง
ดูนี่
โอ้โห
โผล่ออกมาอย่าไปพ้นดีๆตามคานออกไป
จริงไหมครับ ออกแล้วครับ ร้องเพลงไงครับ เปิดยาว
ยาวไปเลยน้องเข้าเลย
โดนยาวมาแล้วแม่
อ้าว
โ
เกือบแล้วครับ
อ้ยเรามัน โอ้โหถ้าลงมันปั่นกิ้งไปหมดเรื่องเลยนะเนี่ย
โอ้โห ช้าไปนิดครับ
โอ้จะว่าแสงจันทร์
เออไม่ได้อะ
ตาก็ไม่ได้เพราะจันทร์ยังไม่ขึ้น โอ้ยเกือบไปแล้ว
ประตูยิงประตู
ถ้าลูกลงมา จากต้นที่แต่ไหลเข้าไปแล้ว
เปิดเข้ามารับอ้าวก็
อ้าว โอ้โห
ตุงตะข่ายไปเลยครับ
หมายเลข 4ครับสดทองเพชร่
แม
หายไปเลย
โอ้โหกระตับมาเล่ตรงตาตายลูกไปกลิ้งยิ้มหัวเราะแบบตาตุ้มอีกแล้ว
ตุตาอัวแล้วครับตุงตะข่ายไปเลย
เป็น2-0
นกโคจุกมาแล้ว
เต็มข้อครับ
สบายแล้ว
แม่อาจารย์สมศักดิ์เดี๋ยว 3-0 ก่อน
โอ้
3-0 ก่อน
สั่งอาหารรอแล้ว
อดีต 3-0 จริงๆไม่อยากเล่านะแต่อยากให้ท่านผู้ฟังรู้
แต่บ้านเราคนใส่เสื้อเมืองทองเยอะนะ อ้าว
ลูกนี้ฝาเข้าด้านหลัง
ลองลั่นเลยครับ อุ้ยหนักครับ
ไอ้บิวบุรีรัมย์
ปาทอนก็จะได้เตะฟรีคิกขึ้นไป
ฮะ
แม่งคนนี้แจกแรง
พ่อทำงาน
กรรมการบอกถอย
ใช่
เนาะ
มันก็มาจากไฟฟ้าไงบุรีรัมย์อะ
ปักเลย
ไฟฟ้าเทคมาไง
หนักหนักนะเดี๋ยวผมรู้สึกเก็บหนักนะ
พี่ก็มีเสื้อบุรีรัมย์ไงพี่มีหลายตัว
เขาแจกเสื้อบุรีรัมย์จริงๆให้การไฟฟ้า
ใช่
ตุ้ม
ฤดูกาลนี้แจกเปล่าไม่รู้นะ
โอ้
โอ้ยนิดเดียว
แม่
พ่อก็เอามาใส่
เกือบเหมือนกัน
เห็นแล้วแหละ
ตัวแม่งทันเกมแล้ว
สวย
ปาทอนก็ต้องรวมพลังไฮพาวเวอร์ครับตอนนี้น้องกลับนำไปแล้วครับ
ตังว่าจะมาใส่อยู่ ก็เลยใส่ได้แล้ว
2-0 ครึ่งแรก
ไม่ใส่มาแล้ว
ผู้ชนะเข้ารอบผู้แพ้พลิกพลาด คู่นี้
เทโลนี่
บ้านน้องเขามีข่าวแจ้งมา
พี่มีทั้ง เมืองทองบุรีรัมย์
มีกันว่าเด็กหาย
เทโล แบงคอกก็มีแบงคอกยูไนเต็ด ท่าเรือก็มี
มีเมื่อกี้นี่เหรอ
อาร์มี่ยังมีแต่บีจีมีทีมเดียวที่พี่ไม่มีอ่ะ ครับ
กระเป๋าตังค์ ตามบัตรประชาชน
นะครับ
สุภชัยหานกล้า
จะเล่นเล็งชิงบอลหรือเปล่า
ท่านทำกระเป๋าตังค์หล่นไว้ตอนนี้เหลือเงินบาทหนึ่ง แบงค์พันหายไปแล้วโอ้มี10 บาท
เหมือนไหม
11 บาท
เหมือนสุรชาติเลยวะ
ก็ใจดีเนาะ
สุภชัยหานกล้ามารับได้บัตรประชาชนพร้อมกระเป๋าตังค์เงินอีก11 บาทแบงค์500หายไปแล้ว
อ้าวจอครับ
มารับได้ที่โต๊ะนี่แหละ ไอ้ทีแรกอะที่แข่งฟุตบอล
พักอก อ้าวโดนแย่งได้ครับ ครับ ลุยแล้วครับเบอร์ 4
สดนะครับส
เจ้าสดครับ
ดไปได้ไหมตรงนี้
ยังส่งให้จอจอครับ
มายังได้อยู่ที่การยาบาล
เจาะเปิดยาว
อีลานเปิดไปหนุ่มผมยาว
ลงผมยาวครับ
สุรศักดิ์สุจิตธรรมไปไม่ได้สุรศักดิ์ที่มาเอาแล้วพี่ครับ
สุรศักดิ์ไม่ใช่สุรชาติครับเบอร์9แม
ไปกองห่ลังของการตัดหลังไปจะได้เตะที่บุกด้านซ้าย
แต่เบอร์สี่ ตุ้มเลย
รู้แต่คายนะเบอร์ 10 อะ
เปิดไปสุรศักดิ์
ตอนนี้ซื้อมากี่บาท
ฮะ
สุทีธรรมคลึง
ซื้อมากี่
ซื้อ 500 อะ
คลึงคลึงคลึงแม่จะคลึงไปไหน
ของแท้
ตอนนี้ฮะ
ปาถอนสกัดออกข้างไป
อันนี้ของแท้วะ
ของแท้ ต้องซื้อ FBT อะตอนนี้ลดราคาแล้วอะ FBT อะ น่าจะเหลือสัก300มั้ง ซื้อหลังสนามไง
ถูกมาแล้วเนี่ยโอ้
โอ้อ้าวแม่เกือบแล้ว
ยพระเจ้าเสาช่วยไว้แม่สุรศักดิ์สุธิธรรมของคนนี้หนุ่มผมยาว
เจ้าหาวสาวช่วยครับ
นี่เจ้าของเพลงเพื่อชีวิตอิแมะ
<laughs>
หมายเลข10อิแมะ มารับให้ฟังดีกว่า เป็นจะลองที่ไล่แตงโม
อยากเห็นหน้าคนร้องครับถ่ายซะก่อน
อะไร
อ้าว ครับแม่จับไม่อยู่ครับ
ไม่ได้ตามไป
จะหมดแล้วนะอีกทีเดียว
ใกล้แล้ว
ดีจ้าครับข้าวมาแล้ว ทำไงครับนี้
ข่าวมาแล้วเสบียงกรรมการมาแล้ว
มาทางนิรันดร์ยอกรไปมานิรันดร์
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ลูกนี้ถูกตัดไปได้เปิดไปครับเอาละตัวเจ้าสุริครับเปิดไป
อ้าว ชนครับ อ้าวชนแล้วครับ
ยิง
ยิงโอ้แม่นิดเดียว
หน้าประตูไปนิดเดียว
โอ้โห ว่าเหมือนตัวยิง180 องศา
บุษบา
มันมีเผ็ดไม่เผ็ดไหมเหรอ
อ้าวไปไหน
เฮ้ยได้อยู่
ปรับ
มา
ออกไป
เนี่ยเสื้อเมืองทองเดี๋ยวนี้ราคาใหม่อะตัวละ990อะ
ได้เตะประตูมาปาตอน
กล้าซื้อไหมอะ
เปิดยาวมาครับเอาแล้วไปเรื่องไปมาทางหมายเลข 8
ชลบุรี 1,090 บาทอะ ไนกี้อะ
จะเลยแม่สดบอกเลยไปไหนกันไว้ก่อน
ยิ่งทีมโคราชเยอะพูม่า
มาเลยไม่ทัน
เท่าไหร่โคราช
790ของพูม่านะ
ปาตอนปาตอนปาตอนแม่
ของชลบุรีสั่งผลิตจากไหนเกียว
ลูกนี้แย่งกันอยู่ครับไหลมาทางไอ้
ไนเก้เป็นสปอนเซอร์ให้อะ
สุรศักดิ์สุธิธรรมไปไม่ได้
คอปกอะ
กันบอลออกไป
ปีเนี้ย
จะได้ทุ่มครับ
เถื่อน
ลายเดียวกับ
ทีมน้องกลับ
ทีมมาลาก้า pattern เดียวกัน นี่ครับ อ้าว อ้าว เตะอัดเข้าไป ยังได้ครับ
เดี๋ยวดูข้างบนดีกว่า
ไอ้ลงยิงกันหนูไม่ยอมหนูไม่ยอม
ปักอกปักอกครับจะไปให้ได้ครับ
เอาละ
ครับหลุดแล้วครับหลุดแล้วครับเฮ้ยโอ้เซฟไปได้ครับ
ไม่ดีเลยทำ
กิกยาไวจริงๆ
โอ้ สามประตูซุปเปอร์แซฟแม่เราไม่ว่าจบเข้าไปแล้ว แม่ไม่ได้ประตูครับ
19 นาทียังไม่หมด
ปาถอนกับปาถอนบอกเสียดายจัง
โอ้ 17 นาที
ใกล้ใกล้ใกล้แล้ว
เลย
หมดแล้วเนี่ยนาทีเดียวแล้วเนี่ย ขอแข่ง 20 นาที
โอ้โหหนักครับ
แม่เตะสูงก็ลูกนี้เตะสูง
ยกเท้าชัดเจน
แต่เจฟลิกขึ้นมาครับบอกไม่ตรงยอดยาเยี่ยมๆนั่นแหละ เปิดยาวไม่ได้มาเลย
วงนี้โอ้เกื
แกจะบอกกับประตูตัวเอง
อบแจกประตูให้ครับ
หมายเลข 3 โอ้โห
หนึ่งสนามของเรานี่ถ้ากลับขึ้นสนามของสนามแมนยูแล้ว
จะโป่งออกแล้วเนี่ย
มง แม่นิดเดียว
หนูไม่ยอมหนูไม่ยอม
<laughs> แต่ไกล
ตรงนี้
ไกลจะเป่าลูกหวีดแล้ว
มาตามตาบอลเอาละทำไม่ได้ตรงนี้
มาตามนัดหรือเปล่าอ้าว เจ็บเลยครับ
เอา สดคำเพชร
โดนตรงแข้ง
ควักแล้ว เหลืองจ้า
เหลืองครับ
เจ็บ
เหลืองครับเหลือง
เจ็บ เจ็บนะ
เอามาเหมือนเลยเบอร์
ประตูไหน
10อะดูดิ
ใบเหลืองไปแล้วสดคำเพชร ใบเหลืองสองใบไม่ได้ลงแมตช์นึง เช็คไปแล้ว มีทีมหนึ่งเหลืองสองใบ โอ้ตันตาบุญเองครับ
ซัดลูกนี้โอ้โห ตู้ตะข่ายไปเลยครับโอ้โห
เลขสองครับ นัดทีมเช็คมาปั่นไปใกล้เข้าไป
ตักกิ๊กครับ สวยจริงๆครับ
วสันคำมูลโอ้โหน้องต้าไอ้หนุ่มปักนะ
ไล่ไปแล้วครับ 1-2
นี่เป็นนับถือศาสนาคริสต์ แต่งงานต้องเข้าโบสถ์ แล้วก็ไปแอบอยู่ข้างโบสถ์
นันเตะบูยิง
แม่
ฟรีคิกต้องแต่งในโบสถ์เท่านั้น
โอ้โหวสันคำมูลต้องลูกศิษย์ที่น่ารักของอาจารย์สมหมายพักถูก
ทีมที่ผมนันเตะบูยิงอ่ะ บอกอ่านไม่ได้ก็ต่อไปเอาขาดถุยอ่ะ
เรียนไม่มาลาไม่ขาดได้แหละเรียนเรียนไม่มาลาไม่ขาด
<laughs> อยากเห็นเกียนแบบเมื่อคืนนะชอบอะแบบบ่นว่าเฮ้ยไอ้ห่าวันนี้ไม่เข้าเงี้ย ชอบแม่งมีสีสันดีอะ
เอาตามไปแล้ว 2-1นะผู้ชมโอ้โหท่านทางวุฒิใส่ตะกอยด้วย 2-1แล้ว โอ้ก็ปั่นฟรีคิกลูกนี้หมายเลข2น้องต้าวสันต์คำมูล
กี่นาทีแล้ว12 นาทีแล้ว
ยิงเฉียบขาดจริงๆผู้สาประตูไม่ทันกระดิกเลยยกเข้าไปแล้ว
กรรมการดูนาฬิกาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
แม่ ลืมหัวเราะเลย
หรือ
<laughs> การ์ตูนวิ่งหนีไป
คู่นี้พลาดไม่ได้โดยการทั้งปวงครับ หมดเวลา
หมดเวลาการแข่งขันแม่วางแผนกลับไป2-1 2อยู่เหนือ1อยู่ใต้ กลับเลย แม่อาจารย์สมศักดิ์บอกใจไม่ชื้นแล้ว2-1เนี่ยต้องวางแผนใหม่แล้ว มานึกว่าหวานแล้ว ให้ได้พักผ่อน